แขนสั้นค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีนะคะ เพนนีมาพร้อมเสื้อคอตตอนแขนสั้นสีชมพูนะคะ สีที่เพนนีใส่นี่สีชมพูนะคะ คุณลูกค้าสีสวยหวานค่ะ เพนนีใส่ไซส์ M อก 38 นะคะ ผ้ารุ่นนี้ไม่ยืดนะคะ ทรงไม่ใหญ่มากแล้วไม่ได้เล็กมากนะคะสะโพก 40 ความยาวอยู่ประมาณ 24 นะคะสำหรับไซส์ M นะคะ ทรงแขนสั้นนะคะ เหนือข้อศอกนะคะ ทรงคอกลมค่ะ ทรงคอกลมนะคะ แต่งผ้าลูกไม้นำมาจับจีบรอบคอนะคะอันนี้ผ้าลูกไม้นะคะ ช่วงเหนืออกแล้วก็ช่วงแขนนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีซิปให้นะคะ คุณลูกค้ามีซิปให้นะคะ รุ่นนี้ไม่ได้ทำซับนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ไม่มีซับในนะคะ คุณลูกค้าผ้าเนื้อไม่หนาและไม่บางนะคะ เพนนีอกจริง 33 ใส่ไซส์ S จะพอดีเลยค่ะ คุณลูกค้า สีชมพูตอนนี้มีไซส์ 38 ไซส์ 40 ต้องขออภัยคุณลูกค้าไซส์ S ด้วยนะคะ ใส่ match คู่กับผ้าซิ่นได้เลยนะคะ กางเกงกระโปรงใส่ทำงานใส่ทำบุญใส่ได้หลายโอกาสเลยค่ะ คุณลูกค้าใส่ชิลๆได้เลยค่ะ มี3สีนะคะ สักครู่นะคะค่ะ รหัส 22055 นะคะ เดี๋ยวเพนนีจะพิมพ์ให้นะคะ รหัส 22055 นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีขาวนะคะ สีแดงเลือดหมูค่ะ คุณลูกค้า แดงเลือดหมูสีจะทึบกว่าในวิดีโอนะคะ สีจะเป็นแดงเข้มอะค่ะ คุณลูกค้า สีขาวเสื้อก็ไม่ได้บางนะคะ นี่นะคะ รอบคอจะแต่ง ผ้าลูกไม้จับจีบรอบคอนะคะ ตัดต่อผ้าลูกไม้ปักฉลุอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็มีซิปให้นะคะ ซิปจะยาวประมาณนี้นะคะ รหัส 22055 นะคะ สีขาวมีไซส์ 36 38 40 นะคะ คุณลูกค้า สีแดงเลือดหมูมีไซส์ 38 และไซส์ 40 นะคะ สีชมพูมีไซส์ 38 และไซส์ 40 นะคะ รุ่นนี้สะโพกไม่ได้กว้างนะคะ ถ้าไซส์ S อก 36 สะโพก 38 ค่ะ ไซส์ M อก 40 ไซส์ M อก 38 สะโพก 40 ไซส์ L อก 40 สะโพก 42 นะคะ คุณลูกค้าความยาวก็จะไล่ลงมานะคะ ความยาวไซส์ L จะประมาณ 24 24 ครึ่งอะค่ะ คุณลูกค้าสนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัสสินค้า 22055 นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ